สวัสดียามแรงๆพี่น้องโอ้เป็นไผ่แล้วนะ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่าๆนะครับ นะครับ แรงงานไทยในอิสราเอลคือเก่าพี่น้องบรรยากาศ ฝนตกไม่มีไผออกมาอยู่ ว่ายเป็นไผมาถูบอย่างปกปกเป๊กๆอยู่นี่ ออกมาพร้อมกันเว้ย ทางนึงถูบกินไปล่ะ หน้าโพงแวบพี่น้อง เฮ้ยยัง
โอ้ยจีนางเข้มกับว่าน
โอ้
ใหม่ประเดี๋ยวนี้ตายพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเอา คิดฮอดบ้านเด้เนี่ยนี่บรรยากาศ นะครับนี่ขี่หนังเค็มเอาเบิ่งกันดูหนังเค็มนี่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 เอาทุบหน้าทุบ นะครับบรรยากาศพี่น้อง หนาว ครับ หนาว ตกแรงมากอะสิประมาณนี้แหละ วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับในอิสราเอล มาเบิ่งสิพาเบิ่ง บริเวณรอบๆการเป็นการอยู่นะครับแคมป์ของบ่าวสกลเดิมมื้อนี้นะครับนะครับ มื้อนี้บรรยากาศมาเบิ่ง ว่างนี้ก็สิเป็นว่างเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วพี่น้อง อ่า นี่ครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ ไว้ ลาบไว้ต้มกินนี่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่พุ่นนะห่วงขนาดนี้เพิ่น ห่วง ห่วงตัวแม่ว่าเถอะ ห่วงตัวแม่ พาเขาไปเบิ่งมึงดู นี่ นะครับบรรยากาศ เป็ดใหญ่นะครับเลี้ยงไว้อยู่อิสราเอลนะครับนี่ นะครับเลี้ยงไว้นะครับฟ้ามาทางนี้ก็เป็นไก่ไข่นี่ครับผม ไก่ไข่เป็นไงพี่น้องวิถีชีวิตคือบ้านเฮาปะวิถีอีสานบ้านเฮา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับไก่ไข่อันนี้เป็ดนะครับบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวพาออกมาทางนอกมันนี่ ล็อกล็อกไว้เพื่อนก่อนเดี๋ยว นี่นะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ บรรยากาศยามแรงๆเอากินรถมาถ่ายออกกล้องกันซื้อพุ่น ทางพุ่นก็ปล่อยย่างอยู่พุ่นนะเป็ดพี่น้อง นี่ละ หน้าหนาวหน้าหยังก็สิประมาณนี้ละพี่น้อง อยู่แคมป์สวนฟาร์ม งานดอกไม้นะครับป่าดอกไม้เฮา หยุดงานกันบ่ค่อยได้เฮ็ดงานนะครับผักเพิกก็ปลูกไว้สตรอเบอรี่อยู่นี่ก็พอมีอยู่นี่ครับโอ้ยเบิ่งก่อนนี่นี่นี่มันปลูกสตรอเบอรี่ อันนี้ก็ผักขึ้นช่ายนะครับขึ้นช่าย ขึ้นช่ายหน้าหนาวบ่ค่อยมีดอกผักนะครับผักชีผักเสือ นี่ต้นขี้เหล็กเบิ่งเอาพี่น้องนี่ ยืนต้นตายแล้วต้นขี้เหล็ก สละใบแล้วยืนต้นตายนะครับเรียบร้อย ฝนตกนะครับบรรยากาศ ทุบอยู่ปกปกปกอยู่ เอาพี่น้อง นี่
นี่พัดลมไม่ดีกว่าเลยไง
น้ำเลยเด้อบ่เอาน้ำดอก
มึงเอาป่ะ
เฮ้ย ย่ำบ่ได้แล้ว เริ่ม เริ่มเริ่มเป็นผู้เฒ่าแล้วย่ำบ่ได้ละ นี่แหละครับ บริบอกบริเวณ ที่พักที่รับที่นอนนะครับบรรยากาศ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็สิเป็น สวนนะครับสวนของพี่น้องแรงงานไทยเพิ่นเป็นสวนต้นไม้ใหญ่นะครับเริ่มสละใบมาแล้วหน้าแล้งนะครับลมแฮง นะครับนี่ก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยดินดินที่ไว้ปลูกดอกไม้นะครับ บริเวณรอบๆนะครับ มาแล้วครับไอ้ทราย เปลี่ยนบรรยากาศนี่ คำ ว่ายมันซักผ้าไว้ โอ้ มืออื่นบ่มีฝนดอกมืออื่นก็หยุดที่เก้า <laughs> นี่นะครับบรรยากาศติดนี่ก็เป็นอันนั้นไอ้ ป้าบักส้มนะครับป้าบักส้มนะครับประมาณนี้ ฮะบ่มีอย่างไรครับพี่น้องมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ นะครับลองมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศยามมันแลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บักส้มนี่เพิ่นก็ เก็บไปแล้วนะครับเก็บไปแล้วแต่ว่าเก็บบ่หมดพี่น้อง นะครับ นะครับบักส้มเก็บบ่หมดเอาพาเบิ่งบักส้มจักหน่อยนะครับนี่ ยังเก็บบ่หมดอยู่นะครับบักส้มเพิ่นก็ได้ สวนส้มสวนหยังนี่ดิ หล่นทิมก็มีนี่ครับนี่ นี่ครับส้มดีส้มครับผม อ่านะครับเอา สู้ๆก็ครับแรงงานไทยในอิสราเอล นะครับหยุดหยุดไหลนะครับแคมป์บ่าวสกลหยุดไหลหยุด ศุกร์เสาร์นะครับหยุด เดือนก่อนกับพฤหัสศุกร์เสาร์แต่ก็สู้ๆเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอาครับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลให้พี่น้องได้รับชมครับผมสวัสดีครับ บ่าวสกลคนสว่างครับ